ถ้าใครเป็นสายกระบะห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ วันนี้นะคะฝนมีรถกระบะหนึ่งคันค่ะ ที่ฝนเลือกมาแล้วนะคะว่าสวยและราคาดีมากๆค่ะ มาให้หนึ่งคันค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu ค่ะ D-Max หนึ่งจุดเก้า Z HILANDER นะคะ และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด สีบรอนซ์เงินค่ะพอได้ลองขับนะคะ เลยต้องรีบเอามาทำคลิปให้ลูกค้าเลยค่ะ เพราะเป็นอีกหนึ่งคันที่ฝนดูแล้วก็คือแบบลูกค้าได้ไปน่าจะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ และมีกระบะไลเนอร์เดิมจากลูกค้าเก่ามาให้ด้วยนะคะ จาก book เนี่ยฝนดูลูกค้าเก่าน่าจะออกจากศูนย์นครปฐมมานะคะ ก็ผ่านการใช้งานไม่เยอะนะคะ ผ่านการใช้งานไม่เยอะ สภาพภายนอกโดยรวมโอเคเลยนะคะ ใครหากระบะสี่ประตูอยู่เนี่ย คันนี้แนะนำเลยนะคะยังได้ยาง Bridgestone นะคะ เป็นยางใหม่นะคะ ก็ใช้รันได้ยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านในค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็เอ่อกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้า เอ่อ กุญแจไม่ได้เป็น push start นะคะ เพราะไม่ใช่เป็นตัวท็อปเนาะ แล้วก็ฟังก์ชันบนพวงมาลัยครบนะคะ เบาะผ้าผ่านการใช้งานไม่เยอะนะคะ สภาพเบาะผ้าเนี่ย เซลล์ฝนการันตีเลยว่า เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่านการใช้งานไม่เยอะนะคะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยมีครบนะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่แสนสามค่ะ น้ำมันก็ส้มด้วย น้ำมันหมดด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเติมให้ค่ะ ก่อนรับรถเซลล์ฝนเติมให้แน่นอนนะคะ ครบคันค่ะ เกียร์ออโต้ใช้งานได้ปกติ เซลล์ฝนลองขับแล้วค่ะไปดูสภาพเบาะด้านหลังค่ะ เนี่ยด้านหลังเหมือนที่ฝนบอกเลยว่าเบาะเขาผ่านการใช้งานไม่เยอะเนาะ ถ้าใครเคยดูรถอย่างเงี้ย ไม่ว่ามือหนึ่งหรือมือสองเงี้ย ก็จะรู้ว่าเออดูจากเบาะก็ได้นะคะ ว่ามีการนั่งเยอะนั่งน้อยนะคะ เออลิ้นชงลิ้นชักเก๊เกอะนี่คือเปิดใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมี book service ครบนะคะ เซลล์ฝนดูแล้ว แล้วก็หนักมากนะคะ book service ISUZU นี่คือไม่รู้เขาให้อะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวฝนพาไปดูห้องเครื่องค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวฝนเปิดห้องเครื่องให้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าอยากให้รถทุกคันมีโช้คเปิดฝากระโปรงนะคะ เพราะว่าหนักมากนะคะ ยิ่งหนักก็คงจะยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรวัสดุอะไรก็คือจะแบบว่าหนักเนาะ เขาเรียกว่าอะไรแข็งแรงทนทานนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ เดิมทุกจุดเซลล์ฝนรับประกันได้เลยนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะค่ะ เครื่องเดิมนะคะ ก่อนส่งมอบเนี่ยเซลล์ฝนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็เช็คระบบแอร์ระบบไฟให้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะเหมือนเดิมสนใจนะคะ หารถกระบะออโต้ใช้งานอยู่นะคะ ฝนอยากให้เข้ามาดูคันนี้ก่อนนะคะ เข้ามาดูรถก่อนได้เลยก่อนจองนะคะ ได้ทุกวันที่กัลปพฤกษ์บางแครถบ้านเฮงเฮงเฮงสอง และอย่าลืมมาหาเซลล์ฝนนะคะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ทำฟรีดาวน์ได้ค่ะ มาหาเซลล์ฝนค่ะ